กราบนมัสการพระเถรานุเถระ ท่านอุบาสกอุบาสิกา พี่น้องประชาชน ให้รับทราบเนื่องจากเมื่อวานนี้อาตมาได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งปัญหา มีคนสอบถามกันโดยเฉพาะที่มีปัญหาที่วัดที่ออกคลิปไปแล้วนั้นน่ะ และอาตมาก็ไม่ได้บอกเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายเพราะมีคนเข้ามาอยู่กันเยอะจำนวนมาก อาตมาขอกล่าว ในเรื่องการที่ ได้ไปแจ้งความไว้ว่าอย่างไร พี่น้องประชาชนได้รับทราบและช่วยกันพิจารณา เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ไปแจ้งความต่อร้อยตำรวจ เอกภานุพงศ์วิชัยดิษฐ์ สอบสวน สารวัตรสอบสวนสถานีอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี แจ้งว่า เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบสามจุดสามศูนย์ น ได้รับแจ้งจากพระนาวากาศเอกดอกเตอร์เดชาพล ศักโก และพระ สานนท์ และพระสานนท์อุปจิตจินโตกิจโจ พระลูกวัด ซึ่งสังกัดอยู่วัดหน้าเมือง ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มาพบพนักงานสอบสวนแจ้งว่า เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าคณะจังหวัดได้มีคำสั่ง แต่งตั้งพระสมุวิรัต กตบุญโย มาทำหน้าที่รักษาการเจ้าวาด และต่อมา ในวันที่สิบหก มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระสมุ วิรัตวิรัตได้มีคำสั่ง ได้มีคำสั่งด้วยวาจาโดยมีนายสำเริงไพฑูรย์สทสทไข และพวก ได้มีคำสั่ง ให้พระที่อยู่ในวัดทั้งหมดทุกรูป ออกจากวัดใน ออกจากวัดไปอยู่ที่อื่นภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพระทุกรูปได้ออกจากวัด ไปทั้งหมด ต้องเร่ร่อนไม่มี สถานที่ ไม่มีสถานที่พำนัก ที่ถาวร <coughs> เนื่องจากไม่มีอำนาจต่อต้าน หรือ ขัดขืนคำสั่งของ พระ <coughs> และฆราวาส ที่บอกว่าอันนี้ว่าที่มีอิทธิพลได้ ซึ่ง ซึ่งการกระทำ ของพระสมุวิรัต และนายสำเริง ที่มีคำสั่งให้ พระทุกรูปออกจากวัดนั้น เป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎของสงฆ์ จึงร้องมาร้องขอมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ตรวจสอบถึงความใช้อำนาจ <coughs> ของพระสมุวิรัต และนายสำเริงว่ามีอำนาจใช้ <coughs> กระทำการ ดังกล่าวหรือไม่ และการกระทำนั้นถูกต้องหรือไม่ ร้อยตำรวจเอก ภานุพงศ์วิชัยดิษฐ์รองสารวัตรสอบสวนได้รับแจ้งไว้แล้ว และได้ทำการสอบสวนต่อไป จึงบันทึกไว้ ลงชื่อ พระนาวากาศเอกดรเดชาพล ผู้แจ้งความ ร้องทุกข์ และพระ สานนท์ อัปปปัญโยผู้แจ้งความร้องทุกข์ ไว้เมื่อวานนี้และรีบเดินทางกลับทันที เพราะถ้าอยู่ต่อไปคิดว่าจะไม่ปลอดภัยอันนี้จึงแจ้งไปยังไว้เป็นหลักฐานและนำสืบ เพื่อ ให้ ให้ถึงที่สุดว่าในการกระทำอย่างนี้มีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่และเรื่องนี้ อาตมาจะดำเนินการต่อไปทั้งฝ่ายทางธรรมและฝ่ายทางโลก จึงขอฝากมายังเรื่องที่ได้กล่าวไปแล้ว ช่วยกรุณาดำเนินการต่อไปด้วย สาธุเจริญพรโยมสาธุสาธุสาธุ